คุณเคยสังเกตไหมว่า คนบางคน ไม่ได้เก่งที่สุด ไม่ได้ฉลาดที่สุด ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตดีกว่าใคร แต่กลับเป็นคนที่ไม่มีใครโค่นเขาได้เลย ไม่ว่าชีวิตจะซัดแรงแค่ไหน ไม่ว่าใครจะดูถูก เหยียบย่ำหรือหัวเราะใส่ เขาก็ยังยืนอยู่ ยังไปต่อ และสุดท้าย คนเหล่านั้นกลับกลายเป็นคนที่โลกต้องยอมรับ คำถามคือ อะไรที่ทำให้คนธรรมดา กลายเป็นคนที่ล้มไม่ลง ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นโครงสร้างภายในใจที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสร้าง วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึก 3 สิ่งสำคัญทางจิตวิทยาชีวิต ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ ต่อให้ชีวิตพังแค่ไหน ก็ยังไม่มีใครล้มได้ และถ้าคุณฟังจนจบ คุณจะเริ่มมองชีวิตตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สิ่งที่หนึ่งไม่ผูกคุณค่าชีวิตไว้กับคำพูดของใคร คนที่ล้มง่ายกับคนที่ล้มไม่ลง แตกต่างกันตั้งแต่จุดนี้ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ใช้ชีวิตด้วยการถามตัวเองตลอดว่า คนอื่นจะคิดยังไงกับเรา และทันทีที่มีใครพูดว่า คุณไม่เก่ง คุณทำไม่ได้ คุณมันธรรมดา คุณไปไม่รอดหรอก หัวใจของเขาจะพังทันที เพราะอะไร เพราะเขาเอาคุณค่าชีวิตไปฝากไว้ในปากของคนอื่น ความจริงที่เจ็บแต่ต้องรู้ คนที่ไม่มีใครล้มได้ ไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีใครดูถูก แต่เป็นคนที่ไม่อนุญาตให้คำดูถูก กลายเป็นความจริงในหัว เขาเข้าใจจิตวิทยาข้อหนึ่งอย่างลึกซึ้งว่าคำพูดของคนอื่นเป็นแค่ข้อมูล ไม่ใช่คำตัดสินชีวิต คนส่วนใหญ่ฟังคำพูดคนอื่น แล้วเอามาตัดสินตัวเองทันที แต่คนที่แข็งแกร่งจะถามตัวเองก่อนเสมอว่าคำพูดนี้มีประโยชน์กับชีวิตฉันจริงไหมทำไมเขาจะปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนเสียงลม ทำไมคนที่ไม่ผูกคุณค่าไว้กับคนเองถึงล้มยาก ลองคิดตามนะครับ ถ้าคุณไม่ต้องรอคำชม คุณก็ไม่พังเพราะคำด่า ถ้าคุณไม่ต้องรอการยอมรับ คุณก็ไม่เจ็บปวดจากการถูกปฏิเสธ และถ้าคุณไม่เอาความสุขไปฝากไว้กับใคร ไม่มีใครเอาความสุขคุณไปได้ นี่คือรากฐานของคนที่ไม่มีใครล้มได้ ตัวอย่างในชีวิตจริง หลายคนล้มไม่ใช่เพราะชีวิตยาก แต่ล้มเพราะเชื่อคำพูดของคนผิดคน เชื่อคนที่ไม่เคยทำสำเร็จ เชื่อคนที่อิจฉา เชื่อคนที่กลัวว่าเราจะไปไกลกว่าเขา คนที่แข็งแกร่งทางจิตใจจะฟังทุกอย่าง แต่เชื่อแค่สิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ทุกครั้งที่มีใครพูดอะไรใส่คุณ ให้ถามตัวเอง3คำถามนี้ทันที คนนี้มีชีวิตแบบที่ฉันอยากมีไหม คำพูดนี้ช่วยให้ฉันดีขึ้นจริงหรือเปล่า ถ้าฉันเชื่อคำพูดนี้ ชีวิตฉันจะดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าคำตอบคือไม่ คุณไม่จำเป็นต้องแบกคำพูดนั้นต่อ คนที่ไม่มีใครล้มได้ ไม่ใช่คนที่ไม่มีศัตรู แต่เป็นคนที่ไม่เอาเสียงศัตรูมานิยามตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ล้มไม่ลง สิ่งแรกที่คุณต้องเลิกคือ เลิกขออนุญาตโลกเพื่อมีคุณค่าในชีวิตตัวเอง เมื่อคุณสร้างคุณค่าจากข้างใน โลกทั้งใบจะไม่มีอำนาจทำลายคุณได้ สิ่งที่สองเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง ไม่ใช่ข้ออ้าง คนธรรมดาทั่วไป เวลาเจ็บจะถามว่าทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้กับฉัน แต่คนที่ไม่มีใครล้มได้ เวลาเจ็บจะถามว่า เรื่องนี้กำลังสอนอะไรฉัน คำถามแค่ประโยคเดียว เปลี่ยนชะตาชีวิตคนได้ทั้งชีวิต ความแตกต่างที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยสังเกต คนที่ล้มง่าย ใช้ความเจ็บปวดเป็นข้ออ้าง อ้างว่าอดีตไม่ดี อ้างว่าครอบครัวไม่พร้อม อ้างว่าเคยพลาด อ้างว่าเคยโดนทำร้าย แต่คนที่ล้มไม่ลง ใช้ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิง เขาไม่ปฏิเสธว่าตัวเองเจ็บ แต่เขาไม่ยอมให้ความเจ็บกลายเป็นตัวควบคุมชีวิต จิตวิทยาความเจ็บปวดที่โรงเรียนไม่เคยสอน ความเจ็บปวดมีสองแบบ ความเจ็บที่ทำให้คุณเติบโต ความเจ็บที่คุณเลือกจะจมอยู่กับมัน ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่อยู่ที่ความหมายที่คุณให้มัน เหตุการณ์เดียวกัน บางคนพัง บางคนแข็งแกร่งขึ้น เพราะอะไร เพราะคนหนึ่งถามว่า ฉันซวยแค่ไหน แต่อีกคนถามว่า ฉันจะแข็งขึ้นจากเรื่องนี้ยังไง คนที่ไม่มีใครล้มได้คิดกับความเจ็บยังไง เขาไม่ถามว่า ใครทำร้ายฉัน ใครผิด ทำไมต้องเป็นฉัน แต่เขาถามว่า ฉันเรียนรู้อะไร ฉันจะไม่พลาดแบบนี้อีกยังไง ฉันจะแข็งแรงขึ้นจากจุดนี้ได้ยังไง นี่คือเหตุผลที่ต่อให้ชีวิตซัดแรงแค่ไหน เขาก็ไม่พัง ตัวอย่างที่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด คนที่โดนหักหลัง บางคนไม่กล้าเชื่อใจใครอีกเลย สุดท้ายชีวิตหดเล็กลง แต่บางคนเรียนรู้ที่จะเลือกคนให้เป็น ตั้งขอบเขตให้ชัด และกลายเป็นคนที่ไม่มีใครหลอกได้ง่าย ๆ อีกต่อไป เจ็บเหมือนกัน แต่ผลลัพธ์ต่างกันสุดขั้ว สูตรจิตวิทยาเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลัง ทุกครั้งที่คุณเจ็บ ให้หยุดถามว่าทำไม แล้วถาม3คำถามนี้แทน เรื่องนี้กำลังฝึกอะไรในตัวฉัน ถ้าฉันไม่อยากเจ็บแบบนี้อีก ฉันต้องเปลี่ยนอะไร เวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งกว่าฉันจะรับมือเรื่องนี้ยังไง คำถามเหล่านี้จะดึงคุณออกจากบทเหยื่อเข้าสู่บทผู้เติบโต ความเจ็บปวดไม่ได้ทำลายคุณ การไม่เรียนรู้อะไรจากมันต่างหากที่ทำลายคุณ และอีกประโยคหนึ่งที่แรงแต่จริง คนที่ล้มไม่ลงไม่ได้เจ็บน้อยกว่าใคร แต่เขาไม่ยอมใช้ความเจ็บเป็นข้ออ้างในการหยุดชีวิต ทำไมคนที่ใช้ความเจ็บเป็นพลังถึงไม่มีใครล้มได้ เพราะชีวิตจะโยนอะไรมาอีก เขาก็รู้ขั้นตอนรับมือแล้ว เจ็บ เรียนรู้ แข็งแกร่ง ไปต่อ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ เจ็บ โทษ จม หยุด เมื่อคุณฝึกแบบแรก คุณจะกลายเป็นคนที่ยิ่งโดนซัด ยิ่งแข็งแกร่ง ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ไม่มีใครล้มได้ คุณไม่จำเป็นต้องหนีความเจ็บ แต่คุณต้องเปลี่ยนบทบาทของมันในชีวิตคุณ อย่าให้ความเจ็บเป็นโซ่ตรวน แต่ให้มันเป็นอาวุธลับ สิ่งที่ 3 มีวินัยกับตัวเอง แม้ในวันที่ไม่มีแรง ไม่มีใครเห็น และไม่มีใครเชียร์ ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้โลกโค่นคุณไม่ได้ สิ่งนั้นไม่ใช่แรงบันดาลใจ ไม่ใช่อารมณ์ และไม่ใช่คำพูดสวยหรู แต่คือ วินัย วินัยแบบที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครปรบมือ และไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังฝืนตัวเองแค่ไหน ความจริงที่โหด แต่ปลดปล่อยชีวิต แรงบันดาลใจทำให้คุณเริ่ม แต่วินัยทำให้คุณรอด คนจำนวนมากเริ่มต้นได้เก่ง ฝันใหญ่ พูดเก่ง คิดเก่ง แต่พัง เพราะพึ่งอารมณ์มากเกินไป ในวันที่อารมณ์ดี เขาขยัน ในวันที่อารมณ์พัง เขาหายไป ชีวิตแบบนี้ใครก็ล้มได้ คนที่ไม่มีใครล้มได้ใช้ชีวิตยังไง เขาไม่ถามตัวเองว่า วันนี้อยากทำไหม แต่ถามว่า วันนี้ควรทำอะไร แม้ไม่อยากทำ เขาไม่รอไฟ เขาไม่รอความพร้อม เขาไม่รอแรงใจ เขาลงมือ เพราะรู้ว่าความสม่ำเสมอเอาชนะทุกอย่าง จิตวิทยาวินัยที่คนธรรมดามองไม่เห็น วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองโหดๆแต่มันคือการตกลงกับตัวเอง แล้วไม่ทรยศตัวเอง ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่า เดี๋ยวค่อยทำ วันนี้ขอพัก ไม่เป็นไรหรอก คุณกำลังสอนสมองว่าคำพูดของตัวเองเชื่อถือไม่ได้ แต่คนที่มีวินัยจะรักษาสัญญาเล็กๆ กับตัวเองเสมอ และเมื่อสมองเชื่อคุณ ความมั่นใจจะเกิดขึ้นเอง ตัวอย่างง่ายๆ แต่ทรงพลัง อ่านวันละ10หน้า ออกกำลังกายวันละ15 นาที ฝึกทักษะวันละนิด พัฒนาตัวเองแม้ไม่มีใครเห็น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ไม่เปลี่ยนชีวิตใน 7 วัน แต่เปลี่ยนตัวตนของคุณใน1 ปี และตัวตนที่เปลี่ยนคือสิ่งที่ไม่มีใครล้มได้ ทำไมวินัยถึงทำให้คนโค่นไม่ลง เพราะต่อให้โลกไม่เชียร์ คนดูถูก โอกาสยังไม่มา คุณก็ยังเดินอยู่ และคนที่ยังเดินย่อมไปถึง ในขณะที่คนส่วนใหญ่หยุด เพราะไม่มีแรงใจ แบบฝึกวินัยใช้ได้จริง เลือกหนึ่งอย่างเดียวที่คุณจะทำทุกวัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องสม่ำเสมอ แล้วตั้งกติกานี้กับตัวเอง ฉันไม่ต้องเก่งทุกวัน แต่ฉันจะไม่ทรยศตัวเอง แค่นี้คุณเริ่มเดินบนเส้นทางของคนที่ไม่มีใครล้มได้แล้ว คนที่ไม่มีใครล้มได้ ไม่ใช่คนที่ชนะตลอด แต่เป็นคนที่ไม่เคยเลิกกับตัวเอง และอีกประโยคที่ควรจำขึ้นใจ โลกโค่นคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่โค่นตัวเองก่อน สามสิ่งนี้ไม่ได้ทำให้คุณเหนือกว่าคนอื่น แต่ทำให้คุณอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ผูกคุณค่าชีวิตไว้กับคำพูดของใคร ใช้ความเจ็บปวดเป็นพลัง ไม่ใช่ข้ออ้าง มีวินัยกับตัวเองแม้ไม่มีใครเห็น ถ้าคุณมีครบ คุณอาจไม่ดัง ไม่รวยเร็ว ไม่เปรี้ยงทันที แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ไม่มีใครล้มคุณได้ ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้คิด ได้ทบทวน หรือได้แรงใจบางอย่างกลับไป ช่องนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อปลอบใจคุณ แต่มีไว้ปลุกคุณให้ตื่น ที่นี่เราพูดเรื่อง จิตวิทยาชีวิต วิธีคิดของคนที่อยู่รอดในโลกจริง และความแข็งแกร่งจากข้างใน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับคำดูถูก ไม่พังเพราะความเจ็บ และไม่หยุดเพราะความเหนื่อย กดติดตามช่องนี้ไว้แล้วเดินไปด้วยกัน เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการคนเก่งเพิ่ม แต่ต้องการคนที่ไม่ยอมแพ้